คือถือ
ลุย
ใกล้
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้ให้ร่ำให้รวยนะ
อุ้ยกดดันมากเลยอ่ะ อุ้ย
เอ็ด เอ็ด นี่
ไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนขอให้ร่ำให้รวย
แม่ พอแล้วครับ พอแล้วครับ เมียไม่ไหวแล้ว แมวเมีย แบบพ่อมึงนะ เดี๋ยวบวชให้ป้า
ตอนนี้กลับไปหา อย่าเจ็บอย่าจนอย่าไข้หากินรวยรวย
มาแล้วไม่ตาแล้ว ดูนี่ดูนี่ดู ดูดู
ตั้งใจรักกันอยู่ด้วยกัน อย่าทะเลาะกัน อ้าวมีอะไรก็ ค่อยๆคุยกันนะมาอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วนะ
ไม่รู้
มา
จ้าหายแล้ว
มั่งจะถือกล้องให้
จริงนะวันนี้กินเหล้าสองสามแก้ว
อ้วนเนาะ
ขอเจริญเจริญเจริญ เจริญเจริญร่ำรวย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 